ทัวร์ KSU หนึ่งพันแปดร้อยวิดีโอ YouTube วิดีโอสคริปต์เขียนในเอเนเชอรัลออโต้ไรฟิวสไตล์สมูทซีนิมารติกแอนด์คอนเวอร์ชชันแนลวิดโนเฮดดิ่งออฟเซสชั่นไทเติลจากเอคอนติเนียลแอสโฟลดัตฟิฟเอฟูลเอนจ์วอยเออร์ฟอร์เอฟไตรเตอร์เจ็ดรีวิว about Thailand's air power focusing on performance and prices ขีดขีดขีด Welcome back everyone to delve diving deep into the power speed and technology behind Thailand's top fighter jet The Royal Thai Air Force m i g h t not always make global headlines, but when you take a closer look, it's one of the most fascinating and f a s t e r o w i n g air forces in Southeast Asia. With a perfect blend e r of Western precision and modern upgrades, Thailand s j e t t e l l a story of innovation, strategy, and r e g i o n a l power balance. So, buckle up, because we're about to explore the engine, the performance. แอนด์เดอะไพร์แท็กที่ทำให้เครื่องจักรเหล่านี้เป็นผู้พิทักษ์ของไทยแลนด์สกีเลตสตาร์ทวิดเดอะสตาร์ออฟเดอะไทยฟลีทเดอะซับเจสสามสิบเก้ากริปเปนดิสเล็กสวิเดนส์มันติโรไฟเตอร์อีสเดอะแบ็กโบนออฟไทยแลนด์สมาร์เดอร์แอร์ดิฟเอนเดอะกริปเปนซีดิวาริเอนเคอร์เรลีเซิร์ฟในเดอะรอยัลไทยแอร์ฟอร์สแอนด์อิส not just fast อิส smart with a ท็อปสปีดออฟแม็กสองแอนด์เอคอมแบตเรนออฟอาราวแปดร้อยกิโลเมตร ดิสจ like ัดวอร์สดีไซน์ทูดิลิเวอร์แม็กซิมั่มคาปาบริลิตี้แอดเอฟรักชันออฟเดอะคอสต์ออฟเฮฟวี่ไวย์ไฟเตอร์ไล่เดอะเอฟสิบห้าออริโอไฟเตอร์ไทยยูนเดอะไพรเพนสไพรเพรยูนิตวารีบีทวีนสามสิบถึงหกสิบ USD เดพินดิงออฟเดอะคอนฟิกูเรชันบัดวอร์สไทยแลนด์ก็อดวอร์สเอคอมพลีตอีโคสิสต์เเตมแอร์กราฟรัดด้าสิสเเตมเวบปอนแอนด์อีเวนเอซับสามร้อยสี่สิบเออีดับเบิลยูและซีเอรีวอร์นิงเพลนฟอร์แอร์บอนคอมมานด์แอนด์คอนโทรล ด้ตคอมบิเนชันก like ีฟไทยแลนด์เอทรูนเน็ตเวิร์กเซนทริกแอร์ดิฟเอนซ์คาปาบิลิตีแรร์ในเดอะริเจนต์ในเทอมออฟเพอร์ฟอร์แมนส์เดอะพรีเพนสแตนด์เอาท์ฟอร์อิตเอเจนตี้อิตแคนเทคออฟฟอร์ชอตรันเวย์รีเฟลมิดเดิลแอนด์โอเปอเรตวิดมินิมัลกราวครูอิตแครีเอดวานแอร์ทูแอร์แอนด์แอร์ทูกราวมิซิลเลสไลท์เดอะเอไอเอ็มหนึ่งร้อยยี่สิบเอเอ็มอาร์เอเอเอ็มแอนด์เดอะไอริสทีกิฟวิ่งอิตลองเรนเอ็นเกจเมนต์พลาวเวอร์อิตราดาสิสเทม the ps ศูนย์ห้า a กล้องไว้สามร้อยหกสิบดีกรีคาบูร่าแอนด์ท่าแก็ตเทร็คกิ่งอีเวนต์อินอิเล็กทรอนิกส์วอลแฟร์แอนด์แวนิอัลเมนพิลอส์เดสคริเบอิทแอสไลท์เรสปอนซีฟแอนด์เอ็กซ์เรมลีเอฟฟิเชนต์ิทบาสิคัลลีเอพิลอส์เจ็ดบิวต์ทูติ้งแอนด์เรียกฟาส์ทายแลนด์เทรนนีโอเปอเรตสิบสองปริเปนเบสแอดวิงเจ็ดอินซูลัตทานีเอเซาเทิร์นเบดดีไซน์ทูพรีเทคมาริทามบอร์เดอร์แอนด์คอนโทรลอเอสเปซโอเวอร์เดอะเกล Now let's move on to the F-16 Fighting Falcon, the classic American m a n t i r o fighter that still dominates many air forces worldwide. Thailand has been flying the F-16 since the late 1980s, and this jet remains the workhorse of the fleet. The F-16 price, depending on version and upgrade level, r a n g e from 25 to 40 USD. Thailand operates around 50 of these aircraft, and over the y e a r เซอร์เรียลแฮฟบินอัพเกรดวิดอินพรอฟอิเล็กทรอนิกส์,ราดา,และอิเล็กทรอนิกส์ขั้วแต้มเชอร์สิสเทม,เพอร์ฟอร์แมนต์วิด,เดอเอฟสิบหกเอสเอวิด,วิดเอท็อปสปีดออฟแม็กซ์สองแอนด์เอคลายเรตออฟโอเวอร์ห้าหมื่นฟิตต์แปร์มินิท,อิสบิลฟอร์แอร์ซูเปอร์ริที,เดอะไทร์แอร์ฟอร์สเอฟสิบหกเอสอาร์อีคุปเปอร์ตูแครรีเอวารายตี้ออฟเรปอน,ฟรอมไซวินเดอร์แอนด์สปาร์โร่มิซิลเลสทูพรีซิชันไกด์บอมฟอร์ครอส อิทราดแอนวิตนีย์เอฟหนึ่งร้อย엔จิ้นโปรไวเออร์ราวสองหมื่นแปดพันปอนด์ออฟคลาสส์อโลอิงอิททูเทิร์นคลายแอนไฟน์อินบอร์ดโคลส์คอมแบทแอนบิอ่อนวิชวลเรนเอ็นเอนเกสเมนต์อีเวนโดอิทแอนโอเรเดอร์แพลตฟอร์มอิทสตีลเอ็กซ์เรียลลี่เรียลิเอเบิลแอนไทยแลนด์สอังเกอิ่งโมดเนอไรเซชันโปรแกรมเอนทูร์ดที่ดิสเฟลคอนวิลส์จะเรื่อยเร็วสำหรับปีทูคัมวันออฟเดอะมอสต์อินเทอร์เรสติ้งแอสเพ็กต์ออฟไทยแลนด์แอร์พลาวเวอร์สตร Instead of chasing the most expensive fifth-generation fighter, they focus on interoperability, maintenance efficiency, and smart upgrade. Thus, where the F5 Super Tigris come in, originally introduced in the 1970s, the Northrop F5E f, e, f Tiger II was once a light fighter used across the world. But Thailand's upgrade, known as the Super Tigris, turned it into something much more advanced than anyone expected. เอชเอฟห้าซูเปอร์ท like ี่ปริซนาลแครีเอโมเดลรดาด์ซิสเต็มคลาส cockpit เฮล멧มัลติสแตรและนิวเวบอนซิสเต็มไล่เดือยภายท่อนลบสี่แอนด์วีมิสซิลเลสดีซัพเพิร์ดโบร์เดอร์แอร์กราฟคลอสทูเฟิร์ตเจเนอเรชันเพอร์ฟอร์แมนต์แอดเอฟรักชันออฟเดอะคอร์สเดอะอัพเกรดไพร์แพร์เจตอีสติมเมตต์แอดราว์สิบยูเอสดีคอมเพรชั่นทูเดอะหกสิบออโมยุสเปนออนเอนิวไฟเตอร์เดอะเอฟห้าซูเปอร์ที่ปริซไม่นอดลูค์แอสฟูโตริสติกแอสเดอะปริเปน but it's incredibly capable for air policing and quick response mission. it twin J 85 engine allows p e e d close to Mach 1.6 and it lightweight frame k e e it a high thrust to weight ratio, making it ideal for rapid climb and defensive maneuver. t h e n we h a v e the Saab 340A EW และ4 Thailand's eye in the sky. you probably see n this aircraft with its signature radar dome mount on top. this is n A fighter. but it's a crucial part of Thailand's air defense network, acting as an airborne radar station. It can detect enemy aircraft hundreds of kilometers away, track multiple targets, and coordinate with the p r e p e n fleet to provide real-time battlefield awareness. The price for each AEW และ C aircraft range from 50 to 70 USD, but its value in operation is immense. It essentially m u l t i p l y the effectiveness of every fighter jet flying under its radar coverage. The Royal Thai Air Force operates two of these aircraft, integrated into the i r data link network with the Gripen for seamless coordination. Let's not forget the Aero L-39A z Albatros and the T-50 Golden Eagle. These aircraft are primarily t r a i n e r but they also like attack platform. The L-39A, z a c h e c k b u i l d t c o s t around 3 2 o 5 USD per unit, and though it's older, it's reliable and easy to maintain. อิทส์ยูส์ทูเทรนฟิวเจอร์ไฟต์เตอร์พิลอตส์บีฟอร์เดมูอ้อนทูกริปเปนออร์เอฟสิบหกเอสอ้อนเดอะอาร์เทอร์แฮนเดอะโคเรียนเมทีห้าศูนย์ทีเอชโกลเดนอีโก้ริปรีเซนต์เอสเตปอินทูโมเดิร์นเทรนนิงเทคโนโลยีอิทส์เอซูเปอร์โซนิกเทรนเนอร์วิดคอมแบตคาบิลิตี้คอสติ้งเอราว์นยี่สิบห้ายูเอสดีอิทส์ไทยแลนด์ออเดอร์สิบสองออฟดิสแอนเทฟพริ๊กลี่บีคัมเฟอร์บิลิต์ฟอร์เอ็กวานเทรนนิงแอนด์อีเวนลิมิตแต่แอร์ดิฟเอน The focus has always been v e r s a t i l i t y The aircraft are d i s t r i b u t e d strategic a l l y across multiple air wings with the g r i เป็น in the south F 1 6 S and F 5 S covering central and northern region and trainer positioned where pilot development is strongest each type of aircraft has its role interception training o r support and that creates a balance d defense posture across the country เพอร์ฟอร์แมนต์เทสติ้งระหว่างเดอร์ปริเปนและเอฟสิบหกแฮสโชว์อินเทอร์เรสติ้งรีเซลล์เดอร์ปริเปนโดสมันเลอร์ออฟเอนวินในซิมูเลเตดด็อกไฟด์ดิวทูอิทสู perior เอเจลิตี้แอนด์ดิจิทัลไฟด์คอนโทรลซิสเต็ม however